สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำฟักทองญี่ปุ่นสังขยา เคล็ดลับวิธีการนึ่งยังไง ให้เนื้อเนียนนุ่มเด้งสวยดีแบบนี้เลยนะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ วิธีการแพ็คใส่กล่องยังไงให้ดูสวยงามน่าซื้อน่าทาน เพิ่มมูลค่าอัพราคาให้สูงขึ้นได้ค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนเลยเราจะมาเตรียมในส่วนของตัวฟักทองมินิบอลก่อนนะคะ ฟักทองญี่ปุ่นลูกเล็กๆแบบนี้ค่ะ แพรวสั่งออนไลน์มาค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ตลาดใหญ่ๆ ก็มีขายทั่วไปเลยนะคะ ถ้าเกิดเราสั่ง 10 โล 20 โลก็จะได้ราคาส่ง เราจะสามารถนำมาทำขายแล้วก็ได้กำไรค่ะ ก่อนอื่นให้เรานำฟักทองของเรามาเจาะก่อนนะคะ ใครจะเจาะเป็นรูปอะไรก็ได้ ใช้มีดเล็กๆ เสียบแทงลงไปค่ะ ไม่ต้องกว้างมาก เพราะว่าฟักทองของเราลูกไม่ใหญ่นะคะ วันนี้ผัดจะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ใครจะทำรูปดาวรูปวงกลมก็ได้ แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ใช้ปลายมีดค่อยๆงัดค่ะ ทำแบบเบามือนะคะ นี่ แค่นี้ก็ออกมาโดยง่ายดายแล้วค่ะ พยายามเจาะไม่ให้กว้างมาก จะได้เป็นทรงสวยแล้วก็เซฟไม่ให้แตกด้วยค่ะ ใช้ช้อนเล็กๆ ที่พอดีกัน ค่อยๆคว้าน เอาเม็ด เอาไส้ในออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยนะคะ หรือจะใช้หางช้อนแบบนี้ก็ได้ค่ะ พอเราคว้านเอาเม็ดเอาไส้ในออกหมดเกลี้ยงดีแล้ว ก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยค่ะ พอเราคว้านเอาไส้ในเอาเมล็ดออกหมดเกลี้ยงดีแล้ว ก็นำมาล้างน้ำทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยนะคะ โดยใช้แปรงขัดๆถูๆแบบเบามือค่ะ เผื่อมีเศษขี้ฝุ่น ขี้ดินขี้โคลนติดมา เวลาลูกค้าไปทานจะได้ อร่อยปลอดภัยไร้สิ่งเจือปนนะคะ แล้วให้นำไปคว่ำหน้าลงแบบนี้ พักให้สะเด็ดน้ำให้แห้งดีก่อนเลยนะคะ พอเราล้างทำความสะอาดฟักทองของเราหมดเกลี้ยงดีแล้ว พักสะเด็ดน้ำให้แห้งดีแล้วนะคะ ให้นำมาเรียงใส่ซึ้งให้เต็มดีแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เปิดเตาตั้งน้ำตั้งหม้อให้ร้อนให้เดือด แล้วก็นึ่งฟักทองไปพร้อมๆกันเลยนะคะการที่เรานำฟักทองมานึ่งก่อนจะทำให้เนื้อฟักทองของเรามีความร้อน เวลาเรานำไข่สังขยาของเรามาหยอดใส่ลงไปจะได้ติดกันดีไม่ร่อนออกจากกันค่ะ นึ่งต่อไปพร้อมๆกันโดยที่ไม่ต้องปิดฝาซึ้งนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวสังขยาไข่ไก่ของเรากันนะคะ วันนี้แพรจะทำสูตรไข่ไก่อย่างเดียวค่ะ ใช้เบอร์1เลือกที่สดใหม่นะคะ เตรียมชามผสมค่ะ แพรจะตอกไข่ใส่ ถ้วยเล็กๆก่อนนะคะ ค่อยนำไปเทใส่ชามผสมใหญ่ค่ะ เพื่อ safety เพื่อไข่ไก่เน่าเสีย จะได้ไม่เสียทั้งชามทั้งกะละมังนะคะ ทำแบบนี้ปลอดภัยดีที่สุดค่ะ พอเราตอกไข่ใส่ชามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้ใส่น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีสีเข้มลงไปค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปตามชอบได้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือใช้เกลือสมุทรเกลือแกงนะคะ แต่ถ้าเกิดใครใช้เกลือปรุงทิพย์จะเค็มมากกว่าต้องลดปริมาณเอาค่ะ ตามด้วยกะทิ ใครใช้กะทิคั้นสดให้ใช้ส่วนหัว ใครใช้กะทิกล่องใช้ได้เลยค่ะ ตามด้วยใบเตยค่ะ ขยำขยำหน่อย ล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะคะ เราจะใช้ใบเตย หอมในการขยำค่ะ เพื่อจะให้ดับคาวของกลิ่นไข่ เพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครไม่มีไม่ใช้ก็ได้ แต่ใช้จะดีกว่านะคะ ขยำทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเราขยำจนความหอมของใบเตยออกมาแล้วค่ะ จนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ให้บีบใบเตยขึ้นค่ะ เตรียมชามรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ แล้วก็นำตัวไข่ที่เราขยำไว้เมื่อกี้มากรองใส่ลงไปนะคะ ใครจะกรอง1หรือ2รอบก็ได้ เผื่อเศษใบเตยเศษน้ำตาลที่ยังไม่ละลายค่ะ เผื่อมีเศษเปลือกไข่ด้วยนะคะ แล้วการที่เรากรองก็เพื่อเอาฟองอากาศ ออกไปส่วนหนึ่งด้วยค่ะ พอเรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังจะมีฟองอากาศเหลืออยู่เยอะอยู่นะคะ จากนั้นให้เราตะล่อมแล้วก็ช้อนฟองอากาศข้างบนออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ พอเราตักช้อนฟองออกหมดเกลี้ยงดีแล้ว ให้เรานำไปตักหยอดใส่ฟักทองที่เรานึ่งเตรียมไว้ได้เลยนะคะ พอเรานึ่งฟักทองของเราร้อนดีแล้ว น้ำใต้ซึ้งก็ร้อนได้ที่ดีแล้วค่ะ จากนั้นก็นำไข่ของเรามาหยอดใส่ลงไปเลยนะคะ หยอดใส่ให้เต็มพอดีค่ะ พอเราหยอดสังขยาครบหมดทุกลูกดีแล้ว จากนั้นให้เราปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อด้วยไฟอ่อนค่ะ นึ่งต่อด้วยไฟอ่อน แต่ต้องหมั่นเปิดฝาซึ้งทุกๆ 5-10 นาที ขึ้นอยู่กับความร้อน ความแรงของเตาแก๊สของแต่ละบ้านนะคะ ย้ำว่าต้องไฟอ่อนสุดๆค่ะ เราจะใช้แค่ไอน้ำในการนึ่งฟักทองค่ะเคล็ดลับทำให้ฟักทองสังขยาของเรามีเนื้อเนียนนุ่ม และก็ไม่แตกไม่เละนะคะ พอเรานึ่งครบเวลา 10 นาทีแรกได้แล้วนะคะ เปิดฝาค่ะ เปิดแช่ไว้ประมาณสัก 30 วินาที เพื่อเป็นการระบายความร้อน เนื้อสังขยาของเราจะได้เนียนนุ่มเด้ง ตัวฟักทองจะได้ไม่แตกด้วยค่ะ พอครบเวลา 30 วินาทีได้แล้ว ปิดฝาเหมือนเดิมค่ะ เราจะนึ่งต่อประมาณ 1 ชั่วโมง ถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง หรือจนกว่า ตัวสังขยาฟักทองของเราจะสุกได้ที่ดีแล้วแต่ขนาดและความหนาของตัวฟักทองของแต่ละคนที่เลือกมาใช้นะคะ เราจะนึ่งเปิดปิดเปิดปิดไปแบบนี้จนสุกได้ที่ดีเลยค่ะ พอเรานึ่งฟักทองสังขยาของเรามาครบเวลา1ชั่วโมงแล้วนะคะ โดยที่เปิดปิดเปิดปิดทุกๆ10นาทีค่ะ เปิดฝาดูค่ะ นี่พอสุกดีแล้วสังขยาก็จะฟูล้นออกมาแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ จากนั้นที่เราปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นสนิทเนื้อสังขยาของเราก็จะเซ็ตตัวแล้วก็ยุบตัวลงมากกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดดูเนื้อสังขยาฟักทองของเรากันนะคะ พอฟักทองสังขยาของเราเริ่มเย็นตัวดีแล้วนะคะ ก็ให้นำมาใส่กล่องค่ะ หาเลือกซื้อกล่องที่พอดีกับฟักทองของแต่ละคนที่เลือกมาใช้ค่ะ วันนี้แพรใช้ฟักทองลูกละประมาณ2ขีดครึ่งถึง3ขีดค่ะ แพรจะใช้กล่องใส่ไซส์ TLR3-90-1 ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่มีขายนะคะ แล้วแพรจะเพิ่มความสวยงาม แล้วก็เพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยฝอยทองค่ะ ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปมีขายเหมือนกันค่ะ ใครจะใส่มากใส่น้อย ก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ เพิ่มมูลค่า อัพราคาให้สูงขึ้นได้ค่ะ แล้วเวลาทานคู่กันก็จะหอมหวานมันอร่อยสุดๆเลยนะคะ ใครจะโปะฝอยทองก็ได้ไม่โปะก็ได้ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดดูเนื้อฟักทองของเรากันนะคะ ใช้มีดคมๆหน่อยค่ะ ค่อยๆเฉือนแล้วก็กดลง แล้วก็ ลากมาค่ะ นี่ เนื้อเนียนสวยดีแบบนี้เลยนะคะ ฟักทองญี่ปุ่นจะมีเนื้อที่ เหนียวหนึบหวานมันอร่อยสุดๆเลยนะคะ เนื้อเนียนนุ่มเด้งไม่แข็งและก็ไม่นิ่มเกินนะคะ สูตรนี้เป๊ะมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ เวลาทานทุกอย่างคู่กันเข้ากันเข้ากันค่ะ หวานกำลังดี ฟักทองญี่ปุ่น มันๆ อร่อยสุดๆเลยนะคะ หรือจะโปะฝอยทองเข้าไปแล้วก็ทาน ก็ยิ่งจะเพิ่มความหอมหวาน อร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ